สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อวานนี้ครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับได้มาเมื่อวานนี้นะครับ รู้สึกว่าเหรียญนี้จะเป็นการสึกหรออยู่พอสมควรนะครับท่านโดยเฉพาะบรมรูปพงษ์ท่านดูสิครับนี่ตัวหนังสือก็รู้สึกจะบางไปนิดนึงครับท่านเพราะว่าการ ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินทีเดียวครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านและปีพศนี้คือปีพศอะไรนะครับ ดูสิครับ รู้สึกว่าจะมีการสึกหรอเยอะพอสมควรนะครับท่านรอยขูดขีดมันมีเยอะเหมือนกันนะครับท่านเท่าที่ดูนี่นะครับท่านแต่แบบนี้ต้องเก็บนะครับเพราะเป็นพระเศียรเล็กหายากหาลำบากจริงๆนะครับท่านผมบอกตามตรงเลยนะครับนี่สำหรับปีพศนี้นะครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับติดอยู่ใน10อันดับนั้น หรือไม่ เรามาดูลักษณะของเหรียญนะครับเนี่ย เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน จิปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆนะครับสีทองกับกลายเป็นสีดำปีแล้วครับท่านเพราะเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ ตัวหนังสือรู้สึกจะไม่นูนเท่าที่ควรนะครับแต่ก็เห็นชัดเจนนะครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านคมชัดแจ๋วมากนะครับ บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการสึกหรอเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่ดูสิครับ แต่ก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านไม่ใช่ไม่เห็นชัดเจนนะครับท่าน ดูดีนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ครับเหรียญนี้ครับขอบเฟืองแต่ขอบเฟืองนี่คมชัดแจ๋วมากนะครับท่านขอบเฟืองครับสังเกตดูดีครับนี่ครับ ขอบเฟืองนี่คมชัดแจ๋วมากนะครับท่าน สวยงามเหมือนกันนะครับขอบเฟืองนี่ครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ตามขอบเหลี่ยมขอบวงกลมนะครับท่านแต่ตรงกลางไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับท่านรอยขีดข่วนก็ไม่มีครับ แบบนี้เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านหายากพอสมควรจะได้เจอแบบนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบลครับ3ตัวชิดกันอยู่ที่สี่ห่างออกมาเนี่ย ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสำหรับอักษรเบลพศ 2532 ครับท่าน 2532 นี้นะครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับเนี่ย เท่าที่ดูจำนวนการผลิตคงเยอะน่าดูครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณวาสวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศ 2532 นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่100 ล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน100 ล้านเหรียญนะครับ ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน ข้อมูลเดิมเขาให้อยู่ที่100 บาทครับแต่เมื่อ5 เดือนก่อนข้อมูลใหม่ออกมา ขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น120 บาทนะครับท่านหรือว่าการประเมินครั้งล่าสุดนั่นแหละครับท่านพูดง่ายๆเลยครับ สวยงามเหมือนกันนะครับนี่ครับ แต่รู้สึกว่าจะมีการสึกหรออยู่พอสมควรครับทั้งด้านหน้าและหลังนะครับไม่เป็นไรนะครับท่าน ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับท่านทำไมครับเหรียญปีพ.ศ. 2532 เนี่ย ส่วนมากนี่จะมีรอยแตก อยู่ตรงกลางวงกลมนะครับระหว่างคิวบนิเคิลแล้วก็สีทองนี่ครับ เป็นเหรียญแบบไส้แตกนะครับท่านแต่เหรียญนี้ปกติธรรมดาครับมีเห็นไหม ชิดกันสนิทเลยครับท่าน มีนิดๆหน่อยๆครับที่รอยแตกครับโดยเฉพาะด้านนี้ครับ ไม่มีรอยแตกร้าวอะไรเลยครับท่านสังเกตดูดิครับมีด้านนี้นิดเดียวเองครับท่าน ปกติแล้วเหรียญปี32นี้จะห่างออกมาเยอะมากครับ พูดง่ายก็คือว่าเป็นลักษณะเหรียญแบบไส้แตกหรือว่าไส้เลื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน แต่ว่าเหรียญนี้ไม่มีครับ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับสำหรับเหรียญนี้ครับ120 บาทนะครับส่วนที่ผ่านการใช้เลยครับตูที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ